เดือนมิถุนายนนะครับ อันนี้ผมดูรายงานเดือนพฤษภาครับ
เมื่อเวลา 13:30 น.ของวันที่ 18 มิถุนายน 2564 ที่ห้องประชุมสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลก ดร.เปรมฤดี ชามพูนท นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลก โดยการประชุมในครั้งนี้ได้เน้นย้ำเรื่องของโครงการ Smart Safety Zone 4.0 เพื่อให้จังหวัดพิษณุโลกเป็นเมืองปลอดภัยเป็นโครงการนำร่องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องการพัฒนารูปแบบและวิธีการป้องกันอาชญากรรมโดยใช้นวัตกรรมและยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางตามแนวคิดเรื่องเมืองอัจฉริยะลดปัญหาอาชญากรรมสร้างความอุ่นใจให้กับประชาชนโดยมีการลงพื้นที่ในการปรับปรุงภูมิทัศน์เพิ่มจุดติดตั้งกล้องวงจรปิดพร้อมทั้งเพิ่มกำลังสายตรวจในพื้นที่เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องด้วย นอกจากนี้ยังเป็นการติดตามและรายงานผลการเกิดอาชญากรรมและการจับกุมยาเสพติดและคดีที่น่าสนใจในเขตพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกรวมถึงรายงานสภาพการจราจรและการจัดระเบียบการจราจรพร้อมทั้งยังเป็นการเสนอปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนอีกทางหนึ่งด้วย
เพิ่มเวลาที่มากขึ้นเข้าไปนะครับก็